สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมก็ พาพี่พาน้องนะครับเข้ามาเยี่ยมคอกงัวนะครับคอกนี้เพิ่นเฮ็ด งัวนะครับเพิ่นลงทุนกับคอกงัวนี่เบิดหมื่นนะครับประมาณหมื่นนะครับผมเคยมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับเทื่อนึงนะครับเพราะว่าตอนนั้นนะครับก็คือโรงเรือนเพิ่นนี่เพิ่นเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ได้ขยับขยายนะครับมาเฮ็ดเป็นโรงเรือนเหล็กนะครับผมก็เลยพาพี่พาน้องเข้ามาเยี่ยมเพิ่นนะครับจะเห็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศอยู่นี้คือเพิ่นได้ปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้าค่อนข้างหลายนะครับการ เพื่อจะมาเลี้ยงงัวของเพิ่นนะครับปลูก3สายพันธุ์นะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณอาทิตย์นำกันนะครับเจ้าของงัว
พ่อแม่พี่น้องครับสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับมีปัญหาการเลี้ยงงัวนะครับงัวจอยผอมโซ่โตซา ผสมติดยากบ่เป็นสัตว์ เลี้ยงลูกบ่ดีน้ำนมบ่มีนะครับอันนี้คือ RT ไคโตซานนะครับตอบโจทย์ทุกปัญหาของสัตว์เลี้ยงครับพ่อแม่พี่น้องครับลองเอาไปใส่เบิงวิธีใส่กับบ่ยากครับแค่1ฝาผสมกับน้ำ20 ลิตรนะครับก็สามารถให้งัวกินนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือสร้างภูมิคุ้มกัน โรคนะครับให้กับงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับลองเอาไปใส่เบิ่งครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวให้พี่น้องทั้งบ้านรู้จักนะครับ
ผมนายอาทิตย์สายพงศ์ครับ
ครับคุณอาทิตย์สายพงศ์นะครับจริงๆเราก็พาพี่พาน้องมาแล้วล่ะเทื่อนึงนะครับแต่กี้เพิ่นอยู่คอกน้อยๆนะครับคอกน้อยๆเป็นจังไหนจังไหนขยับขยายมาเนาะ
ก็ อัน เริ่มต้นตั้งแต่บ่าวรุทธมาถ่ายเนาะตอนนั้นเนาะก็
ครับ
มีงัวก็เลย ไอ เขาเรียกว่าหยัง ขายงัวออก
ครับ
ครับขายงัวเปลี่ยน และไอ้ขายงัวออกก็เลยได้ทุนมา
ครับ
ก็เลยได้ทุนก็เลยมาปรับเปลี่ยนจากโรงเรือนเก่านะครับก็เลยเฮ็ดเป็นโรงเรือนใหม่นะครับ
เป็นโรงเรือนใหม่เนาะจากโรงเรือนเก่านะครับพ่อพี่น้องครับเพิ่นว่า
ครับผม
ก็ได้แบ่งออกนะครับได้แบ่งงัวออกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มาขยับขยายนะครับแล้วมาเป็นคอกใหม่นะครับคอกใหม่นี่เบิดหลายปานใดครับคอกใหม่นี่
ประมาณ70,000ครับ 70,000กว่า
ประมาณ 70,000โอ้70,000นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ70,000นี่คือเป็นหลังคาทรงจัวครับพ่อแม่พี่น้องครับหลังคาทรงจัว เฮ็ดเป็น6ห้องนะครับเป็น6ห้องนะครับกว้างเท่าใดเนาะคุณอาทิตย์พอจำได้บ่
กว้างจักเมตรเนาะห้อง
กว้างประมาณ
3 เมตรครึ่งบ่
ภาพผมแมนครับ
3 เมตรครึ่งเนาะยาวบวกตรง ที่เขาต่อไปเนี่ยประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณ7 เมตรได้บ่
ประมาณ7 เมตรครับ
ประมาณ7 เมตรเนาะ
ครับผม
3 คูณ 7นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้คือโรงเรือนแห่งนี้นะครับโรงเรือนใหม่ของเพิ่นนะครับจะเป็นหลังคาทรงจัวนะครับมุ่งโดยเมทัลชีตนะครับโครงสร้างด้านบนเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับเสากับเสาซีเมนต์ครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้สิได้เห็น นี่ทรงงัวเพิ่นเด้อครับเด้อนะครับเบิ่งคอกแล้วก็เบิ่งงัวเพิ่นนะครับงัวนี่ก็จะเป็นตัวนี้เป็นจังไดครับคุณอาทิตย์ครับนี่
ตัวนี้
งัว อันนี้หรือยัง
พอ สมแล้วครับ
สมแล้ว
สม ได้รอบแล้วประมาณ20 กว่ามื้อแล้วผ่าน
ท้องแรกบ่ครับเนี่ย
ท้อง
ท้องแรกแม่นบ่
ท้องสองครับ
ท้องสองอ๋อเป็นงัวท้องสองเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผสมแล้วนะครับผสมได้สอง
สมติดไว้ให้ขึ้นติด
ขึ้นชัดเจน
ชัดเจน
ขึ้นชัดเจนดีนะครับแม่สาวนะครับแม่บ่แม่นแม่สาวแม่ลูกหนึ่งนะครับตัวนี้ก็โครงสร้างก็ดีดีครับพ่อแม่พี่น้องมันก็จะมีตอนนี้เหลืออยู่3ตัวเนาะ
ตอนนี้ก็ให้สาม
เหลืออยู่3นะครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้ก็เป็นแม่ลูกแม่เพิ่นผสมหรือยัง ขึ้นหรือยังเพราะ
ตัวนี้ย่างอยู่ครับ
ยังไม่ได้ขึ้น
ครับยัง
ยังไม่ได้ขึ้นครับ เป็นจังไดบัดนี้ทุกมื้อนี่ก็เลี้ยงงัวเขาว่าราคาบ่ค่อยดีใช่ไหม
ช่วงนี้ ยินแต่ว่าตลาดมันว่าแต่ราคายังบ่ขึ้นนะครับ
ราคายังบ่ขึ้น
ครับผม
แต่ว่าเขาก็บ่มีต้นทุนหยังเนาะเห็นปลูกหญ้า
ครับผมปลูกหญ้า
หยังซุมื้อนี่มารอบนั้นคือจังเป็นเนเปียเนาะ
ตอนนั้นเป็นเนเปียตอนนี้เป็น เหลือเป็นอะไรไอ้
กินนี่
กินนี่ครับตอนนี้ก็ลองอันนี้ขอแนวมันมาปลูกกะไอ้
หญ้าใน
นา ไหนครับไหน
หญ้าในเนาะ
ครับแพงโกลา
แพงโกลานะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นปลูกเป็นไปอยู่3อย่างนะครับปลูกตอนนี้ก็คือเป็น3อย่างเป็นหยังจะปลูกหลายๆอย่างให้เพิ่นกินแบบหลากหลายจังซี่บ่คิดว่า
ครับมันกินอย่างหลากหลายคือว่าตัวนี้โปรตีนซ้ำนี่เนาะโปรตีนไอ้ตัวนึงโปรตีนซ้ำหนึ่งนี่นะก็เลยแบบปรับเปลี่ยนมื้อนี้ ให้มันมีให้มันสารอาหารครบนะครับ
อ๋อให้มันหลากหลายกินแบบ
ครับหลากหลาย
ตัวนี้เปลี่ยนรสชาติเนาะคือคนนี่แหละกินแต่กับแจ่วอย่างเดียวก็บ่ไหวเด้ต้องกินเนื้อ
ปลูกซ้ำปริมาณซ้ำงัวเฮาแบบกินนะครับบ่ได้ปลูกหลาย
อืม เอาแค่แบบ เวลาเฮาบ่อยู่หยังได้กินได้มาเกี่ยวให้งัวจังซี่เนาะ หญ้าเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ก็รู้สึกว่างามงามอยู่นะครับหญ้าก็งามดีการจัดการน้ำก็เป็นแบบสปริงเกอร์นะครับแต่ว่าเลี้ยวไปทางพู้นนะครับก็จะได้เห็นเพิ่นกำลัง เฮ็ดเป็น
ครับผม
หยังก็เขาเอิ้นหยังวะ
อ่า
หม้องถังพักน้ำเนาะ
ครับทางภาคน้ำ
ถังพักน้ำเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งทางพู้นนำกันครับ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจจุดนี้เป็นอีหยังก่อนครับนี่เฮ็ดไปเฮ็ดหยังก่อน
อันนี้มันถังเก็บน้ำครับ
ถังเก็บน้ำ
ครับ
บัดนี้เฮามีประปาเฮามีไดมีเขาเอิ้นบาดาลบ่มีบาดาล
เป็นเจาะบาดาลครับ
บัดนี้เฮาคือต้องมีถังเนาะบัดนี้
เพื่อ ไว้เก็บน้ำเพื่อเปิดน้ำน่ะไปเปิดสปริงเกอร์ครับ
อ๋อ
ผมใส่อันซัมเมอร์
ครับ
ดูดขึ้นมาจะเป็นซัมเมอร์ตอนเป็นแบบอันแรงหนึ่งนะครับเลยบ่ได้ไปขับสปริงเกอร์บ่ได้ผมเลยเอาน้ำมาเก็บไว้ในถัง
ครับ อ๋อเฮาแค่ เอาน้ำมาเก็บไว้ในถังเพื่อสิไปใส่สปริงเกอร์มันสิเฮ็ดง่าย
ครับผม
บัดนี้เฮาคือบ่เอาไว้ข้างบนเนาะเป็นจังไดก่อนนี่เฮ็ดไว้อย่างดีแต่ว่า
อันที่แรกเอาไว้ข้างบนนั่นแหละพอดีมันเป็นความผิดพลาดแบบว่า อัน การออกแบบแล้วก็ อันซื้อเหล็กซื้ออุปกรณ์มา
อ๋อ ครับ
ผิดพลาดคือเหล็กซื้อเหล็กบางมา
ซื้อเล็กบาง
ครับ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับฮักอยู่นี่นะครับ
มันก็เลยหาก็เลยเอ็น
มันเลยเอ็น
เหล็กงอเบิดเหล็กงอก็เลยเจียเอาออก
อ๋อก็เลยเอาลงไว้ก่อน
ลงไว้ก่อน
เอาลงไว้ก่อนนะ
ดีว่าถังบ่แตกถังบ่มัน
อ
ถังมันเอ็น
ืมครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือเพิ่นว่าจริงๆแล้วมันต้องเป็นเหล็กหนาเนาะ
ก็เลยเอาลง มันต้องเป็นแบบเหล็กรางน้ำเพราะว่าเหล็กรางน้ำ
อ๋อ ครับ
ประมาณเส้นละ 2,000 นี่แหละ
อืม
อย่างดีนะแบบว่าเอาเพราะว่าผมก็บ่ได้เอาขึ้นสูงเอาขึ้นสักประมาณเมตร
ครับ
2 เมตรเมตร 50นี่แหละประมาณ
ครับ ประมาณอยู่ประมาณเกือบ2 เมตรเนาะ
ครับผม
เกือบ2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะ
แต่ถังมันก็2 เมตร
อ
ถัง 2,000 ลิตร
ืม ครับถัง 2,000ลิตร
มันรับน้ำหนักบ่ได้ที่หลังมันเหล็กมันบาง
ครับรับน้ำหนักบ่ได้เนาะ
ครับ
นี่นะครับแต่ว่าเพิ่นก็เลยว่างไว้ในพื้นก่อนนะครับว่างไว้ในพื้นก่อนจริงๆเราต้องว่างไว้ข้างบนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจริง
แต่วางไว้ในพื้นมันก็มีแรงน้ำแรงดันน้ำไปได้อยู่แต่มันก็บ่แห้งผมก็ใส่ก๊อกไว้ แล้วผมก็ใส่ก๊อกใส่หม้องอันห้างไอ้น้ำให้งัวนะ
ๆครับ
ผมเวลาผมก็เปิดอยู่หม้องหั้นเลย
อ๋อ
เปิดก๊อกต่อ
แต่ว่าก็ใส่ได้คือกันบ่เฮาว่างไว้ต่ำๆแบบนี้ใส่
ต่ำๆก็ได้อยู่ครับเพราะว่าน้ำมันหลายน้ำมันแรงดันน้ำมันก็สิอัด แรงโน้มถ่วงมันสิอัดส่งน้ำไปได้
อ๋อนี่เพิ่นว่า
ให้มันสูงแฮ่งดี <laughs> แต่นี่คือ
คัน
เอาไว้เอาไว้ก่อนถ้ามีทุนค่อย
ข้อยเฮ็ดเนาะ
แก้ไขปรับปรุงใหม่
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับเหล็ก ถัง2,000 ลิตรนะครับเพิ่นว่าเหล็กต้องเป็นเหล็กตันนะครับเหล็กขนาดเหล็กอย่างดีนะครับเพื่อจะรองรับน้ำหนักได้
ถ้ามาเฮ็ดก็คือแบบเอาเหล็กดีๆไปเลย
อืมเอาเหล็กดีๆไปเลย
เหล็กหนาๆเหล็กรางน้ำ
อืมครับ
อะไรคือมันอันนี้เอาไว้ก่อน
อันนี้เอาไว้ก่อนพักไว้นี่ก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ก็ใส่งานได้อยู่เพิ่นว่าครับ ครับคุณอาทิตย์ครับบัดนี้หลายๆคอกเพิ่นเลี้ยงงัวแล้วครับเพิ่นไปบ่รอดเนี่ยคุณอาทิตย์คิดว่าเขาเกิดปัญหาอิหยังเขามีปัญหาอิหยังบ่
ผมว่าปัญหามันมี ทุกคอกนะครับที่เจอมาที่ว่าที่เป็นประสบการณ์ที่ว่าแต่ละคนต้นทุน
ครับ
หรือการดูแลหยัง บ่คือกัน
ครับผม
ผมก็เลยมองว่า ก็เลยแบบ เอารูปเอาตรงนี้น่ะมาแก้ไขปรับปรุง
ครับ
ให้เจ้าของ ดำเนินการในการจัดการที่แบบ
อ๋อเรียนรู้ปัญหา
เรียนรู้ปัญหาครับ
เรียนรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็เราก็มาค่อยๆจัดการไป
ครับผม
นะครับก็สิประสบความสำเร็จเนาะ
ครับ
จำเป็นบ่เราต้องเลี้ยงแบบลงทุนมหาศาลเอาเลี้ยงงัวเต็มคอกจั่งซี้บ่ มื้อ
ผมว่า บ่จำเป็นแล้วขึ้นอยู่กับ ต้นทุนหรือทุนเราที่มีดีกว่าเอาคือว่าเอาส่ำที่เรา
อ๋อ เฮ็ดได้
เฮ็ดได้
คันมีหลายอาจสิลำบากใจแม่นบ่
มันครับผม
เพราะ
คือเอาที่แบบจัดการที่แบบ
ที่เราสามารถจัดการได้
ส่ำที่ จัดการง่ายๆแบบอันนี้
เลี้ยงแล้วเพิ่นก็อ้วนจั่งซี้เนาะ
บ่ได้หลาย ครับผม
คันหลายแรงนี่อาหารบ่พอเป็นจั่งใดบัด
อาหารบ่พอมันก็ไอ้แล้วมันเฮ็ดเบิ่งงัวแต่มันก็เลยบ่สมบูรณ์จั่งซี้นะครับครับผม
มันบ่สมบูรณ์เนาะ เนาะคันมีหลายเบิ่งจัดการบ่ได้นะครับก็ เฮ็ดให้งัวผอมงัวจ่อยอย่างงัวคุณอาทิตย์นะครับจะได้เห็นว่างัวเพิ่นเนี่ย เพิ่นอ้วนนะครับเพิ่นอ้วนขนาดให้นมลูกอยู่ก็ยังอ้วนเพราะว่าการจัดการถึงเนาะ
ครับผม
การจัดการถึงนะครับเพราะจริงๆก็สามารถ คันดูแลหลายกว่านี้อาจจะงัวอาจจะบ่อ้วนปานนี้แม่นบ่คันบ่อ้วนมันก็ราคามันก็บ่ดีเนาะ
<chuckles> ครับ
นะครับอันนี้คือปัญหานะครับเพิ่นก็มองว่า ปัญหานะครับที่เกิดขึ้นหลายๆคนอาจจะคาดหวังว่าต้องเฮ็ดใหญ่เฮ็ดหลายนะครับผมก็เลย
แม่นครับผมก็เลยเอาส่ำพอโต
เอาซ้ำเจ้าของเฮ็ดได้นะครับ
ที่ ดูแลเฮ็ดได้ครับ
ครับบัดนี้
เฮ็ดได้ไปก่อน
ปีที่แล้วนี่ที่เราขายงัวนี่มีกำไรบ่ครับ
มีครับขายไปครับผม
มีอยู่ ครับได้กำไรหลายปานใด
ได้ก็ได้มาแก้ไขปรับปรุงนี่แหละครับโรงเรือน <chuckles>
ได้ลงแล้วขายไปจักโตปีกาย
2 ตัวครับ
ขายไปสองตัวตัวหนึ่งขายไปเท่าไหร่
ตัวหนึ่งไป3กว่าครับ
ไปสามกว่า
ครับผม
ครับอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวบัดนี้
ตัวหนึ่งประมาณ2กว่าๆนะครับ
สองกว่า สองตัวกะ6-7 หมื่นพอดี
ครับครับผม
ซ้ำไม่เห็นลงเลื่อน
ครับ
ขายไม่เห็นลงเลื่อนนะครับขายเป็นไงงัวลูกคอกบ่ครับหรือว่าจังได
ครับงัวลูกคอกงัวอัน ที่ซื้อมานะครับแล้วก็เลยแบบก็ขุนก็ดูแลให้มันนั่นล่ะให้มัน
ให้มันอ้วน
อ้วน
แล้วก็ขาย
ครับผม
แล้วก็ขายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่าขายงัวกับพ่อได้มาเฮ็ดอันนี้เนี่ยครับปีที่แล้วนะครับก็ขายไป2โตวครับได้6-7 หมื่นเพิ่นว่านะครับอันนี้บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับคือมาแต่ยามมื้อแลงนะครับเพราะว่าเพิ่นเอางัวเข้าคอกช่วงนี้ก็ อันนี้เนาะช่วงนี้ก็มีพื้นที่เอาออกลามแน่
เวลา
เอาออกผูกออกลามนะครับ
ยาก บ่หลาย
หญ้าก็สิได้เกี่ยวให้แต่ยามมื้อแลง
เกี่ยว ครับเกี่ยวยามแลง
เกี่ยวยามมื้อแลงนะครับ
นี่ เดี๋ยวสิเบิ่งงัวอีกตัวหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่างัวตัวนี้มันเป็นอีหยังก่อนนี่
มันไอ้เป็นไส้เลื่อนครับ
ไส้เลื่อนนะครับเรื่องนี้นะครับงัวอยู่นี่นะครับ
ครับ ครับไส้เลื่อน
งามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าเกิดอาการไส้เลื่อนได้ผ่าได้หยังล่ะบัดนี้
ได้ผ่าแล้วครับผ่าแล้วก็ ผ่าแล้วบ่หาย
ผ่าแล้วบ่หายโอ้เป็นจังได๋เนาะคือบ่หายเนาะ
ครับ มัน กะ ประสบการณ์บ่รู้เนาะคือเวลาผ่าเนี่ยคือแบบว่าบ่ให้ออกไปข้างนอกคือแบบว่าให้อยู่แต่ในคอกให้รักษาให้มันรักษาแผลอย่าให้มันไปกระโดดโลดเต้นอยู่ตามมันคันแทนาจั่งซี้นะ
อ๋อ ตามงานอ๋อนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่าผ่าแล้วนะครับแต่ว่าผ่าก็บ่เซาครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม มันก็เลยแผลเลยอักเสบ
อ๋อแผลอักเสบบ่บัดแล้วนั่นนี่
ครับมันก็เลยบวมมันเลย
รักษาแผลบ่ได้
บ่ได้ครับ
รักษาแผลบ่ได้เฮ็ดให้แผลอักเสบนะครับแล้วก็ งัวก็เลยบ่เซานะครับขนาดผ่าตัดเรียบร้อยนะครับเป็นไส้เลื่อน เป็นไส้เลื่อนนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวสิหันมาทางนี้ให้เบิ่ง เพิ่นว่าเป็นประสบการณ์ของเพิ่นเลยนะครับเพราะว่าบัดนี้หมอเพิ่นแนะนำบ่ว่าต้อง บัดที่แรกแหม
ที่แรกหมอก็ แนะนำอยู่ครับแนะนำแบบว่าก็คือว่าความเข้าใจของเราเข้าใจแบบ เข้าใจน้อยเข้าใจบ่ได้แบบอันนี้นะบ่ได้ใส่ใจแบบบ่ได้ถามรายละเอียดที่แบบชัดเจน
อ่า ครับ บ่ได้ใส่ใจรายละเอียด
ครับ
ก็เลยบ่ขาดความเข้าใจแน่
ครับครับครับผม
ผ่าก็เลยก็ยังเลยยังบ่ทันหายเนาะ ก็เลยยังบ่ทันหายนะครับนี่โอ้ เป็นไส้เลื่อนครับปัญหาอยู่นี่นะครับ เพิ่นว่าตัวหนึ่ง งัวผู้นะครับงัวผู้กำลังสังเกตเห็น
ครับผม
นะครับ อนาคตวางไว้จั่งใดกับการเลี้ยงงัว
ก็ที่ว่าก็ ขยายไปเรื่อยๆครับ
อ๋อก็สิขยายซ้ำแห้งเจ้าของนี่ล่ะ
ครับ เริ่มจากครับครับผม
เริ่มจาก3 2แม่นี่ล่ะเนาะ
ครับผม
2แม่ขยายไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือ ความคิดของเพิ่นอนาคตของเพิ่นเอาสุดท้ายแล้วฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องเนี่ย นะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ กำลัง กำลังเลี้ยงงัวอยู่โอ้ยงัวราคางัวบ่ดีเด้นะครับอ่ะฝากเนี่ย
ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งท้อกันเด้อ
อย่าเพิ่งท้อนะครับ
ครับผมราคางัว ยังบ่ทันได้ยังอยู่ในระดับอันนี้อยู่เพิ่นว่า
เนาะ
ครับในตลาดยังอันนี้อยู่ก็
การเลี้ยงไปก่อน
เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ
ยังเลี้ยงไปก่อน
ครับผมเลี้ยงไปก่อน
นะครับเลี้ยงไปก่อนนะครับแล้วเก็บไว้ก่อนเนาะคันบ่เดือดร้อนบ่ต้องขายซะ
แม่น
นะครับความ
เอาเรื่องมาคิดไป
เก็บไว้ก่อนนะครับอันนี้คือ คอกของคุณอาทิตย์นะครับคอกของคุณอาทิตย์เอ้าฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องเนี่ยเพื่อเพิ่นโทรมาเล่นน้ำ
เบอร์เดี๋ยวได้ครับเบอร์เจ้าของจำเบอร์ได้
เบอร์เจ้าของบ่ได้อ่ะเดี๋ยวสิขึ้นให้น้ำกลนะครับเด้อ
ครับครับผม
นะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณอาทิตย์นะครับที่เพิ่นมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับจากโรงเรือนน้อยๆนะครับคอกนั้นเฮ็ดเบิดหมื่นเนาะ
ครับ
เฮ็ดเบิดหมื่นนะครับมาขยายใหม่ตัวนี้เฮ็ดเบิด70,000เอาดีกว่าเก่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ขอขอบคุณคุณอาทิตย์ครับผมสวัสดีครับ